ล่าสุดมีการรายงานว่าคุณโจชัวไบเดอร์ซึ่งเป็นทนายประจำตัวของน้องลิซ่านั่นเองนะคะที่จะเข้ามาดูแลเรื่องกฎหมายเพลงของน้องลิซ่าหลังจากเซ็นสัญญาเป็น partner กับ RCA Record ล่าสุดค่ะคุณโจชัวไบเดอร์ได้มีการเช็คอินอยู่ที่เกาะสมุยนะคะเพื่อนๆจากสิงคโปร์บินมาเกาะสมุยนอกจากนี้ค่ะก็จะมีข้อความนี้อีกด้วยซึ่งล่าสุดก็มีผู้รู้ออกมาตอบด้วยนะคะที่เขารู้มานะคะก็บอกว่าทีมน้องรวมถึงตาคนที่ดูเรื่องกฎหมายให้เขานัดประชุมกันที่เกาะสมุยค่ะเหมือนจะมีช่างแต่งหน้าพี่จิ๊บก็อยู่สมุยด้วยมั้งคะ ดังนั้นก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนช่วงนี้ก็คือใกล้จะปล่อยเพลงแล้วแน่นอนว่าน้องลิซ่าก็จะต้องเตรียมในหลายๆอย่างนะคะโอ้โหนัดไปสถานที่ที่น้องถ่ายซีรีส์เลยนะเนี่ยเป็นการพักผ่อนไปด้วยโดยรอบนี้หลังจากที่น้องลิซ่ากลับมาถ่ายซีรีส์เนาะเพื่อนๆหลังจากกลับมาจากปารีสเขาก็บอกว่าคุณจิ๊บช่างแต่งหน้าไทยของเรานะคะก็ตัวติดกันกับน้องลิซ่าตลอดเลยก็คาดว่าน่าจะมีส่วนมากๆเลยนะใน MV ต่างๆใกล้จะปล่อยเพลงแล้วจ้าทนายดังระดับโลกดูแลผลงานเพลงให้เซเลบนี่คือความเคลื่อนไหวน้องลิซ่าค่ะที่เกาะสมุยทนายบินตรงเลยล่าสุด